I don't.
อื้อหือ วันนี้แม่ถักเปียให้หนู สวยไหมคะ ไหนแม่ดูสิ
Power.
สวยไหมโห ตลกจังเลย
Baba.
ตลก ยิ้มสิ ยิ้มหวานสิลูก นี่ นี่ ยิ้มหวาน แหม่มซะ
I don't see.
ไหนรองเท้า รองเท้าแม่อยู่ไหนลูก รองเท้าแม่อยู่ไหน ไหนรองเท้า ไหนผมหนู ไหนผมหนูลูก ไหนผม เอ๋ เอ๋